สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน โอ้โห ก็จบลงไปแล้วสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน คู่ระหว่างทีมชาติไทยและสิงคโปร์ เกมนี้ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายออกไปเยือนสิงคโปร์ครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ สนามแห่งนี้ก็ทันสมัยมากๆครับ ดูสวยงามทีเดียว หญ้านี้เนียนกริบ หลังคานี้สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศซะด้วยสิครับ ซึ่งเกมก่อนหน้านั้นทีมชาติไทยก็เอาชนะมาเลเซียไปแบบหืดจับแต่เกมนี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปถึง หก ตำแหน่ง ไทยนั้นมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เกมนั้นต้องบอกเลยว่าเริ่มเกมมาในทีมชาติไทยก็เป็นฝ่ายบุกใส่สิงคโปร์ ไทยเป็นฝ่ายบุกส่วนสิงคโปร์ก็เป็นฝ่ายตั้งรับแล้วรอโต้กลับ ทีมชาติไทยนั้นครองบอลได้เหนือกว่าสิงคโปร์เล็กน้อย รูปเกมนั้นยังดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ครับสำหรับทีมชาติไทยจังหวะจบสกอร์นั้นยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุดท้ายก็มาโดนทีเด็ดของสิงคโปร์ในนาทีที่ สิบ จากชาวันอันวา เรียกได้ว่า สอง จังหวะบอลไปถึงหน้าปากประตูเลย การยิงนั้นเป็นการยิงที่เฉียบคมและก็เด็ดขาดมาก ผู้รักษาประตูยากที่จะรับเอาไว้ได้ หลังจากโดนไปแล้วหนึ่งลูกไทยก็พยายามที่จะตามเอาคืนให้ได้แต่สุดท้ายแล้วก็มาโดนอีกหนึ่งลูกจากฟาริสลอมรีในนาทีที่ สามสิบสี่ ลูกนี้ดูเหมือนว่าไทยนั้นจะปล่อยให้กับทางสิงคโปร์นั้นยิงง่ายไปหน่อยครับ มีจังหวะในการแต่งบอลแล้วก็ยิง ฟาริสลอมรีนั้นพาบอลเข้ามาตรงกลางสนามมีโยกแล้วก็ยิงปั่นด้วยเท้าขวานะบอลพุ่งเข้าไปอย่างสวยงามลูกนี้แทบไม่น่าเชื่อครับว่าสิงคโปร์นั้นจะขึ้นนำไทยไปถึงสองลูก เชื่อเหลือเกินว่านาทีนั้นแฟนบอลชาวไทยที่ดูอยู่ทางบ้านนี่ถึงกับเข่าทรุดกันเลยทีเดียว ดีไม่ดีมีหลายคนเลยครับที่ต้องปิดทีวีเลิกดูกันไปเลย แต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกช่วงทดเวลาทีมชาติไทยมาแผลงฤทธิ์จังหวะบุกขึ้นมาเปิดบอลโด่งยาวมาให้ทางด้านศุภณัฐ ศุภณัฐวิ่งมาเก็บบอลแล้วก็ตอกส้นกลับมาให้ทางด้านอนันต์ อนันต์ยอดสังวานส่งบอลเข้าตรงกลางมาให้พาทิกซัดด้วยเท้าซ้ายเล่นทางเข้าไปครับ โอ้โห ทีมชาติไทยตามตีไข่แตกขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง ทำให้จบครึ่งแรกเรานั้นตามสิงคโปร์อยู่หนึ่งประตูต่อสองครับและเริ่มต้นครึ่งหลังมาในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ทีมชาติไทยก็มาตามตีเสมอได้จากศุภณัฐเหมือนตา เป็นการเปิดบอลโด่งเข้ามาของอนันต์ยอดสังวาน แล้วก็ศุภณัฐเหมือนตากระโดดเทคตัวมงเล่นทางเข้าไปครับ ศุภณัฐนั้นมงดีมากเป็นการมงย้อนไปที่เสาไกล ผู้รักษาประตูนั้นก็ไปไม่ทัน บอลเสียบเข้าไปที่มุมเลย ไทยตามตีเสมอสิงคโปร์ได้เป็นสองประตูต่อสอง โอ้โห เกมนี้มันดุเดือดมากๆ ดราม่ามากๆเลยเกมนี้ หลังจากที่โดนนำมา สอง ศูนย์ ก็มาตามตีเสมอคืนได้ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ไทยก็เป็นฝ่ายโหมบุกกระหน่ำใส่สิงคโปร์อยู่ฝ่ายเดียว สิงคโปร์ก็ตั้งท่ารอจะสวนอยู่อย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยสิงคโปร์ตอนนี้ แล้วก็มีจังหวะที่แฟนบอลชาวไทยได้เฮอีกครั้ง เมื่อทีมชาติไทยนั้นได้เตะมุม เป็นทางด้านวีรเทพป้อมพันธ์เตะมุมโด่งเข้ามา แล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ยืนเกรงคอรอมงบอลกระดอนพื้นเข้าไปครับแต่ว่าผู้ตัดสินเช็คแล้วมองว่าลูกนี้ไม่เป็นประตู โอ้โห เรียกได้ว่าแฟนบอลชาวไทยนี่เฮเกอร์เลยครับลูกนี้ น่าเสียดายมากๆ ผู้ตัดสินกลับมองว่าผู้เล่นชาวไทยนั้นไปขวางทางบอลของผู้รักษาประตู เป็นการขวางแล้วก็ทำให้ผู้รักษาประตูนั้นเสียหลักล้มลงไป ไทยก็ไม่สนใจครับ เดินหน้าบุกต่อไปแล้วก็เป็นจังหวะช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม นั่นเอง ทางด้านวรชิตเปิดบอลโด่งเข้ามาจากนอกกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นพีรดลกระโดดเตะดีดบอลเข้าประตูไปครับ โอ้โห สวยมากๆ ลูกนี้ผู้ตัดสินรีบเช็ค วี เอ อาร์ ด่วนว่าล้ำหน้าหรือไม่ ผู้ตัดสินรายนี้ใช้เวลาเช็ค วี เอ อาร์ อยู่นานมากหลายนาทีเลยครับ โอ้โห แฟนบอลก็ต่างลุ้นกันสุดท้ายปรากฏว่าไม่ล้ำครับ ทีมชาติไทยสามารถขึ้นนำสิงคโปร์ได้เป็น สาม ประตูต่อสอง แต่ว่าสิงคโปร์ก็ยังไม่หมดพิษสง ยังมีลูกโต้กลับทำเอาแฟนบอลไทยใจหายใจคว่ำลุ้นแทบแย่ครับ ดูจากการถ่ายทอดสดทางหน้าจอแล้วมุมภาพนั้นเหมือนกับว่าเราจะโดนตีเสมอ แต่ที่ไหนได้บอลกลับไม่ตรงกรอบครับ บอลออกนอกประตูไปเกือบโดนตีเสมอแล้วครับทีมชาติไทย โอ้โห แต่ว่าสุดเซอร์ไพรส์ก่อนจบเกม ทีมชาติไทยมายิงตอกฝาโลงไม่ให้สิงคโปร์ได้มีโอกาสฟื้นครับ ลูกนี้สุดจะเหลือเชื่อก่อนจบเกมเพียงอีกไม่กี่วินาทีเป็นทางด้านศุภณัฐวิ่งมาจนเกือบสุดเส้นแล้วก็เปิดบอลตัดเข้ามา เป็นทางด้านธีรศักดิ์เผยพิมายธีรศักดิ์นั้นยิงด้วยเท้าขวาท่ายากเป็นการหันข้างให้กับประตู ซึ่งมุมนั้นแทบจะไม่เหลือแล้ว แต่ธีรศักดิ์สามารถใช้เท้าขวาแปะบอลเข้าไปเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามลูกนี้แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าได้นะครับ โอ้โห ก็เป็นอันว่าจบเกมทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อสอง แล้วก็ดูเหมือนว่าผู้ตัดสินนั้นก็ดูแปลกๆไปนะครับ เกมนี้ผู้ชมก็ลองพิจารณาเอากันแล้วกัน บอกเลยว่าเกมนี้สุดมันครับ ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนั้นคนละม้วนกันเลย แบบนี้บอกได้เลยครับ ฮือฮากันทั้งอาเซียน คอมเมนต์กันกระจายในเพจฟุตบอลอาเซียนครับสำหรับแฟนบอลทั่วอาเซียน จบเกมนี้ทีมชาติไทยนำเป็นจ่าฝูงครับ มี เก้า แต้มแข่ง สาม นัดยังไม่แพ้ใคร เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ระหว่างไทยกับสิงคโปร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหากชอบฝากกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ